สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ผมมีความเสียใจอย่างยิ่ง ที่จะนำเรียนทุกท่านให้ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่าคณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอลได้พิจารณาหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อถือได้ และแจ้งว่าคนไทย2 รายที่มีรายชื่อเป็นตัวประกันที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวได้เสียชีวิตแล้ว คือนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์รินทลักษณ์ โดยคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคม 2566 รัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อครอบครัวทั้งสองแล้ว และจะดำเนินการตามกระบวนการต่างๆ รวมทั้งในเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไป โดยหน่วยงานต่างๆของไทยจะประสานงานในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วย รัฐบาลไทยขอย้ำการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันที่เหลือโดยเร็วที่สุด รวมถึงตัวประกันคนไทยอีก 6 คนให้กลับคืนสู่มาตุภูมิโดยปลอดภัย รวมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อบรรลุการเจรจา และนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันที